สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันนี้เป็นน้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์ น้ำมนต์ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าตาก ถ้าใครไปใครมาก็มาตักน้ำมนต์ กวาดจากซ้ายไปขวา อันนี้ทิศใต้ดีทางด้านการค้าขาย สาธุ สาธุ อันนี้เป็นวิธีตัก อันนี้ทิศตะวันตกดีทางแคล้วคลาดปลอดภัย อันนั้นวิธีตัก ทิศเหนือ ดีทางบำบัดทุกโรคภัย ดูวิธีดูวิธี ตักจากซ้ายไปขวา ไปไว้ล้างหน้าตอนวันพระจะโชคดีมีชัย สี่ทิศนะคะ สี่ทิศ ทิศเหนือแล้ว ทิศตะวันออกดีทางเมตตามหานิยม ให้ทุกคนสาธุสาธุด้วยกันจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการให้มาเขียนขวดทิศเหนือทิศใต้
หมดแล้วผม
ทิศตะวันออกดีทางเมตตามหานิยม ทิศใต้ดีทางโชคลาภการค้าขาย ทิศเหนือดีทางบำบัดโรคภัย ทิศตะวันตกดีทางคงกระพันชาตรี บรรยากาศภายในวัดจ้ะ อันนี้พรมน้ำมนต์ พิธีพรมน้ำมนต์ ขอโชคขอลาภอาบองค์ไหนก็ได้
ใช่พรม
โอเค พรมน้ำมนต์นะคะ
เฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
พรมน้ำมนต์นะคะ สาธุสาธุ แม่พีช
เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นงานชุดนะ เป็นตัวน้ำน้ำธรรมดาล้างหน้าก่อน แล้วก็ใส่โฟมล้างหน้าล้าง แล้วก็ใส่น้ำมนต์ แล้วใส่น้ำมนต์ล้างหน้าค่ะ